กึ่งแล้วได้
ป้อตัวนี้หลายเลย
เบิ้ลเด็กอ่ะ
ลุ จำแจ่วน้ำพัก
โอ้ตากันเลยแต่ต้องโรกีมันจ้ะ
กินข้าวกินน้ำเราสิ เตรียมเดินทางสิไป
ก็บ่งามแล้วเหรอเอ้ย
บ้านป้าเพิ่นต่ออีกเด้อนี่เนาะน้องใจเนาะ
โดย
เขาสิไป มีหยังก็เอาหมดเนาะไปเฮินป้าเนาะไปหาเก็บมักคือมักแข้งมาเว้นกิน แล้วก็บ่จ้อยเพิ่นจะไป อันหาเพื่อว่าน้องใจ
ครับค่ะ
หาผู้สาว
สบายดี
เออเฮาก็ยังมิไม่ได้สบายดีเด้อเลยเฮาก็พากันเว้าเซ้ยเลยอ่ะสบายดีก็น้องใจ
สวัสดี
ป้าเขาเจ้าเก็บเข็มเฮาสิเดินทางไปบ้านป้าเพิ่นแล้วก็บ่จ้อยก็ สิไป
คือเห็น
สิไปใช่ป่ะ โยโหตายหั่นแหละจ้ะนะ
ว่าแต่ควันแต่เฮา
แม่นเฮาสิพากันเดินทางไปปะบ้านป้าเพิ่นก็เนาะ
โดย
ปะเพราะว่า ไปปั่นนี้เพิ่นตำข้าวตำน้ำเนาะบ่จ้ะเนาะซำนี้เนาะ
ไป ไปหา
คันเฮาไปค้ำก็
เบิ่งเฮ็ดกิน
คือสิเพิ่นบ่ได้ตำข้าวตำน้ำเนาะ
โดยโดยไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเนาะ
มันหนาวมื้อนี้จักมื้อเดียวเขาก็เจ้าบ่ตำดอกช่วงนี้
มันก็เจ้าตุ้มผ้าอยู่บ่หั่นแหละ
โอ้ยมันเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ
แต่น้องใจกินกระแล่มไปรอดนึงแล้วป้าติ
ฉะนั้นก็เจ็บคอบ่สบาย
เฮาหนาวเฮาไม่กล้ากินเลยเฮาน้องน้องใจ ปะ ไปเลยได้
โอเค let's go.
แต่ก็
ซื้อต่อ
<laughs> ผู้น้องทางบ้านเพิ่นย่างเฮาไป ในบ้านป้าเพิ่นเพราะว่านี่เป็นบ้านนอก บ้านในอีกบ้านป้าเพิ่นเนาะน้องใจเนาะ เฮาย่างเฮาไปนี่ก็ประมาณ
เงินเขายังบ่แล้วเอ้ย
ไกลเติบ เพื่อนเพิ่นนะ เฮามาตอนนั้นได้เลยได้เลยสองทิศเนาะ เพิ่นยังบ่แล้วเฮาก็สิย่างพากันบ้านเพิ่นไปพูนแหละ เฮาไปใน บ้านมันเป็นบ้านนอกบ้านในอันนี้บ้านนอกนี่ อยู่ทางแคมถนนใหญ่เลยเฮาย่างเข้าไปนี่ก็จะเป็นบ้านในอีก เนาะน้องใจ แต่เฮาสิได้หยังเนาะเฮาไปกะ ทรงนี่หอยก็ จักเข้าหน้าเพิ่นคือสิงามเลยเนาะ จะเฮาก็สิมาจอบเบิ่งเข้าหน้าน้องใจหั่นแหละ
ได้บ่ทุกคน
อืมเพิ่นไปอยู่เด้ เอาไปกัน เอา บ้านป้าเพิ่น
แล้วมานั่งมื้อไหร่ มานั่ง
เราไปไส พุ่นเฮาสิย่างไปพูด บ่น้องใจเราไปไส อ่ะ เว้าไปเฮาป้าเพิ่นมาปะ
បានឈួនទៅគាត់អើយ
<laughs> สบายดี
បានឈួន អឺ
สิยังเอาไปไหนพุ่นละ น้องซืนบ่ได้มาน้ำซ้ำ น้องซืน ข้าเฝ้าหานน้องใจเนาะ เฮาก็เลยมาแต่สองสาวเฮา มื้อนี้เป็นสุดนี่เทอละสุดเลยเอารถ กินเลยเจ้า ปั่นเพิ่นปั่นอันขนมมาเอ้ยเด้อ แซ่บบ่ กินตลอด กินเงิน กินเงินข้าวหักแล้วไปกินต่ออีก
เอ้ย <coughs> น่าแซ่บ
ไม่ยังล่ะ หวาย ฟันเอาเลย นี่ไปมีของป้ากับฟันเอาเลย ว่าจะกินไข่มดแดงเอ้ยไข่มดส้ม มากงนน่าจะไปหาเนาะ หาแคมเซ่พุ่นเนาะ รู้จักเราหมดส้มนะ ส่งนี่ว่าไข่ไข่มัน
เนาะ หมดแดง
เออ ไปยากเอ้ยนะ อายเจ้ากินไม่ได้อายเจ้าเราแพ้ กินนี่เราเป็นตุ่มคือเรากินจิรอเห็นบ่ เรากินจิรอเราก็แพ้อายเจ้านะ เราไม่ได้ค่อยได้กินได้ ยางส่งสาวเฮาเฮาไปบ้านใน อายเพิ่นอยู่ชายทำอยู่ จักจักเขาเจ้าไปไสวะ ยังบ่ครบเขาเจ้าเด้อเนาะอายเจ้านะ เดี๋ยวเพิ่นครบเพิ่นก็สิเฮามาน้ำเฮาไปละ นี่เฮามากับน้องใจสอง คนเฮา
ก็ไปทางไทย
เขาจะไปทางไฮบ่
อืมไปถามแล้ว
โซ่นี้เขาทางไฮแล้ว วิทย์นี่เขาเจ้าก็จูด น้องใจได้อะไรพอทางแล้ว
เอ้า
ทางแล้วแล้วหายเจ้า
ยัง
พอยังไม่ได้ทางเนาะ
พ่อยังมันแล้วอยู่เพื่อน
พอแล้วให้เทือนเพื่อจะไปทางเนาะทางที่ใช้ปีนี้
ทางยุคบอกเก้า
บนอันไปแล้วนี่นะ บ่
โดย
ป้าที่ตายโลดบ่นี่ มาหอดสวนป้าไปละ
เราเอาถุงในค่ะ
ถุงบักใหญ่ๆ ใส่ถุงน้อยฮะเด้ ถุงสีขาวนะ เออ ใช้ถุงสีขาวเนี่ย ถุงใหญ่ก็เก็บเว้น กันโตนอ่อนฮะโลจำแจ่วแซ่บ ป้าออยเพิ่นเนาะ กิน มีบ่ผาแฮน
นี่นะคะเอาพอ
เด็ดอันนี้ก่อน บ้านป้าพวกนี้มีปลูกมะเพชรเนาะ วันแรกเพิ่นขาดเอาหลานเพิ่นเนาะ เพิ่น ช่วงนี้เอาหลานเอาเพิ่นแล้ว อาหารน้องใจหมดแรงนั่นนี่
เออบ่เอาอ่ะ
เอาเก็บเลย
อืม มีแต่น้องใจเนาะ
เอาเอาเอาเอ้ยก็เอาเอาเอาเก็บเก็บ เก็บหลายๆ
มีอะไรมากก็มีล่ะ
แม่นเอามาโละจำแจว หน่วยแก่ก็เขากินนะนะ กินอันนั้นนะกินกับ
เออก็มีบ่ทำไมส้ม
มี เอ้ยก็เต็มกระตุกก็ก็ตาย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 
กินบ่บ่มี
มีเอ้ยก็เฮ็ดเว้นคือกัน เอ้ยมักแกงใส่ป่า
แซ่บเนาะ
ปิ้งปลาแล้วก็แกงโอ้ยแซ่บ กินแล้วก็กระเพาะหึ่นเอ้ยนะ
เดี๋ยวไปเก็บผักตรงนั้นอีก
Tu ก็ว่าตะเกิลกงนะ
ก็กงได้
หอมเลยหน่อยที่นี่จ้ว
ป้อตัวนี้หลายเลย
บนเด็กอ่ะ
แต่จะอัน
โล จำแจ่วน้ำพัก
เอ้ย
โอ้จากการเราจะ
แต่ต้องโรกีมันจ้ะ
ไม่หลับ
ไหนจะทำกูเอาตัว
เออ
ฝนกระตกมื้อนี้นะ มาหาน้องใจฝนกระตกหนาว
แพทเมื่อกี้ นี่เรียกกี่มาถอกจำละเวียกชัว ตัวละเย็น
เพิ่นเว้าน้ำปลาเพิ่นเด้อนั่นน่ะ
แม่เอาดอนเรียนเก็บไป
เพิ่นคุย
ออนเรียนน่ะรูปแม่เต้
เพิ่นคุยกับป้าเพิ่น
หรือออนช่วยดอน
เอ้า ดกเลยต้นนี้นะ
มาเวน ปะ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  ไตหัววนเลย
ปลาโหหยัง บัวหลานเพิ่นบ่
แล้วมันตด
<laughs> ส่วนเพิ่นมีทั้งอ้อยพร้อมเด้
ที่ปุ่นก็มีออกมาลายๆอยู่หน้า
อยู่ไส อยู่นะ เดี๋ยวเราเก็บเอาพาไปพร้อมกินอ้อย <laughs> อ้อยอ้อยเพิ่นอ้อยตะเกาตะกี้อ้อยตั้งแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นได้อ้อยลำน้อยๆนี่เนาะ
ที่ปุ่นก็คือกันเราตัดออกตัดเราแล้วก็แล้วก็จูด
โอ้แต่เสียดาย
เราได้กินนะ
อ้อยสมัย ตะปู่ตายาสาวไทยโอ้ยแซ่บได้กินอ้อยนี่
โตจนอ้อยไป
แซ่บได้อ้อยได้เฮายำกินนี่หวาน ต้องใส่ร่องเนาะ เพิ่นปั่นขนมกับหลานเพิ่นบ่ ซื้อว่อน
คือบุญ
บุญว่อน
บุญวอนดอน
โอ้ยซื้อกะ น้องใจน้องใจน้องใจกับพี่เลิฟอะซื้อน้องนะ
จอยตอยไข่
<laughs>
ใจ
ซื้อกันเนาะ นุ่งเคิงมันนี่พักกันนุ่งแบบเกาหลีเกาหลีหนาว
หมาอีหลี
หนาวเรียโล มีแม่นหนาวธรรมดาหนาวเรียโลนะ กินอ้อยก็ ลักกินอ้อยก็
ก็จะให้เฮาไป
ลักกินอ้อยก่อนน้องใจก่อน จะกินได้เนี่ย นี่ก็อ้อยบาทเนาะนี่ <laughs> อืมหวานอะไร <laughs> <laughs> ลักกินอ้อย หวานเลย ใจ เน่ <laughs> ตัวแก่ก็เอาเด้อตัวเหลืองๆนะ
กิน
นี่เอาแต่ตัวอ่อนๆได้เหลืองๆเอาเลย เอาผู้เสื้อแดงนั่นนะคือพี่เคยเห็นละ ผู้เลย เอาคือพี่เคยเห็นเรา บ่เคยเห็นเราเลยว่าเราสินึ่งข้าวเลย
จะมองเลยชนวนนะล่ะมึงขาวละ
เออ
จะมอง
หักกะบ่ายโมงประมาณนี้แหละ ประมาณบ่ายโมงนี่แหละ
บ่หิวตรังมอง
เพิ่นนึ่งข้าวตะเว้นนี่แหละ เพิ่นมีโมงไม่มีเวลาเนาะ ข้าวหมดยามใดแล้วมันนึ่งโลด น่าหน่อยนี่คือไปเอาน้องใจเห็นนั่นนี่ อยู่นี่เนี่ยต้นตัวนี้นี่นี่ นี่นี่นี่
จากกึ่งนะ แต่ว่าตัดออก
เดือดจ้ะ
ลองนะ
อ้อยบ่
ตัดกอบมะเขือนี่
ตัด ตัดยังโอ้อยู่ในเมืองเขาเจ้าขายโลกจำแจ้วเป็นราคา ปลาเพิ่นตัดปลาเพิ่นมาตัดทิ่มเพิ่นนะ มันหลายโพดเนาะ มันหลายเพิ่นก็เลยตัดทิ่ม
เหมาะคนเหมือนหอน
เพิ่นเก็บนะหลายแล้วก็เพิ่นก็ไล่ตาต้นนึงนะบักหลาย
ไหนมาน่ะ
โอ้ยง่ายระบาดโอ้ละหมวก
เออ
เกือบเอามันน่ะ
หมวกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
เพิ่นว่าก็หลานเพิ่นว่าหนาวได้ว่าสะแงดนะ
นาวนาว นาวนาว
ยามหนาวเนาะแต่อีต้นลูกหลานๆมันหนาวโอ้ย แล้วน้องใจก็บ่ก็นุ่งเครื่องคือเกาหลีเนี่ยมื้อนี้นะ
นาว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 
จักเกาหลีจักเกาอันนั้นเขาแหละ
เรารู้
<laughs> มื้อนี้นะจักจักชุดแล้วมื้อนี้ไปดับเอ้ยนะ สาม สี่ชุดแล้วนี่นะ ชุดอันกะปะในรถตัวน้องเซอเซอกะล่มนะ
บากึ่งเงาประ คุณน้องก็ยังบุญเบียกึ่งนะ
วุ่นวุ่นวุ่น
ผู้ได้บุญ ผู้เอา
งามบุญ
นั่นนั่น
เอาน้ำปลาแล้วไหม
แต่เคย
เรียนบราน ห้าม
เนี่ยนี่จะประกอบ ตาทีนี้
อยู่แถวนี้ก็หลายอยู่แต่น้องใจเราไม่เห็นซื่อๆนะ แบบมันหลายแล้วลายตาแล้วบัดนี้
ไป
ไป
คุณ
ไปพูดอีบ่ไปไป
มาจากระตา
ไปไปทางนั้นหน้าพูดอีก่อนบัดนี้ หน่อไม้บ่ เพิ่นปลูกเนาะ
ไหนเราตัดออก
เพิ่น
เราบริกิน
มีหมดในสวนแล้วเนาะ อ้อยแล้วเพิ่นคือตัดทิม
นี่ก็มี
เราไปปลูกดอกไม้อีกเด้
บ้านเราบ่มีหน่อไม้
บ่มีหน่อไม้บง
ไอ้
เอ้า สะดุดรัก
ลืม
สะดุดรักเลย
ลองคนนี้ เดี๋ยวเราไปเกิ้งเดี๋ยว
ว่า หลายเลยนะมีแต่หน่วยอ่อนๆ
เออก็ได้ได้ดูไกล เรียนมาคณะจารย์ตัวครับ เรียนมาแล้วกันนะ อะไรอ่ะ กาบาอยู่ตอนไปเลย
แล้วเอาเนี่ย
เราไปเรียน
พี่นะมีแต่หน่วยอ่อนๆนี่ โอ้ยเย็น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  เย็นอะไรมื้อนี้ เก็บนี่แล้วก็สิพากันไป ทาอยู่ในรถบ่จ้อยพุ่นละ เนาะ เย็นอะไร เขาเก็บได้หลายแล้วนี่ นะหน่วยอ่อนๆนะเก็บเลย หน่วยอ่อนสวยๆงามๆเลย งามคือผู้เก็บนี่นะ
ยังบ่ลายเขาเก็บ
ยังบ่หลายได้ตัวนะเก็บคือไปเห็นนี่นะนี่ แห้งเพิ่นเก็บไปพัดแห้งเงิน นั้นเด้ ไล่ตาเด้
มีแซมเลย
มาสโบ เป็นสีส้มข้างในบ่ เป็นสีส้มหรือเป็นสีบัว มัก
เสียดาย
มันเป็นหนามเนาะ ส่วนนักเราสิเพิ่นมือกินกับหน่อไม้ส้ม เขาต้องใจกิน หลามเสื้อป่าก็แซ่บอยู่บ่เนาะ
แหลมลามก็ดูแสบ
หลามเสื้อหยังน่ะ
เป็น
สนู หลายเลยบ้านเพิ่นน่ะ เฉพาะคันบ้านน้องใจนี่ก็บ่ได้มีหลายผักมานี่เนาะเขาเจ้าเก็บกินตลอดเนาะ คือบ้านป้าเพิ่นนั่นกินบ่ได้อันกินบ่ได้อึด
ลายได้จนมันแต่บ่ไม่เกลือ เอามามาดิ
เก็บต่ออีบ่ แม่นบ่พอแล้วนะ
เต็มกอก
มาแล้วจะได้หลายเนาะ
มาก็ได้ละ เป็นมาเอามาลา
เอามือ มือเก็บปลาอยู่เฮือนเนาะ
โอ้ โอ้
หน่อไม้ ป้าปลูกบ่นี่นะ
บังตัวบังนะจ้ากล้าวเนี่ย
บางไม่บง แม่นบ่
อ๋อลูกธรรมดา
อ๋อลึเพิ่นนะ
งามลาย
งามคือเจ้าของปลูกให้เป็นผู้ปลาเจ้าหั่นน่ะ
จะของแล้วหักแล้วเทลเลย
อ่ะ จะปลูก ไปเลาะเก็บอีเด้ยังบ่ได้พอได้นี่เพิ่นน่ะอยากได้หลายๆ หาเก็บแถวข้างๆเฮือนป้าเพิ่นนี่แหละ เก็บอีกก่อน
โดนเบื่อตรงนั้น
เก็บนั่นแล้วเพิ่นตัดอ้อยมากินบัดนี้ อืม ดูแต่หลานเพิ่นกะ หวานอยู่บ่ มาขอบคุณค่ะ ใน อ้อย
เดี๋ยวบุญ แต่บางตอนจ้าแหละบาง พัดไปจะดับเบียด ปากกับแบกที่เด็ดหอม
หวานเลย เพิ่นแอ่นปลาเพิ่นเดินน่ะพี่ปลาเพิ่นอยู่ด้านทางนี้ <laughs>
ปะจบ น่าจะยอง
เพื่อสิได้กินเนาะ
อาอาจารย์มันน่ะปล่อย
อืม เราให้ลูก
ยากเลย ยากดาวอย่างนู่น
เราให้ลูกให้หลานกินก้อนตัวเองยังกิน
หน้าตาอะไรนะ
ให้เพิ่นเลาะให้หลานเพิ่น
อยากนูนอะไรตา
เออฉันรู้พูด
พูดเจอ
อืมคู่กันสิก้อนจะกินเอ้ยเออ เออไงมือน้องอะ มาแล้วมีแต่ลูกมีแต่หลานเนาะ อืมตัวเองจะเฝ้ากินให้หลานกินก่อน หวานเลย ครับ อืม
ไอ้ลำเกยบุญ
เอาลำนี่
ไล่มาจ่อเยี่ยม
หวานคักเลย
นัวเลย
เบิ่งเด้อหลานเด้อ เอ้ยแต่ละคนกินเป็นแต่แซ่บเลย
ตานายนะ ปัจจุบันจะบอกแชมบอก
บ้านน้องใจมากเนาะได้กินอ้อยเนาะ หวานแห้งเลย
เงียบกันเลยนะฮะ เตอละอันเปียรัง
เพิ่นเอ็นปลาเพิ่นนี่นะ
ออกดอกมันแซ่ด้วยเนาะ
ฮะ
ออกดอก
เนี่ย
ออกดอกมัน
อืม อืม ตัวเองไม่ได้กิน
คอยหลุดแล้ว
ให้หลานกินหมด
คอยลูกเยี่ยมเหมือนกัน
แล้วเขาก็สิกลับแล้ววันนี้กินอ้อยแล้วก็สิกลับได้ปลาลุงอ่ะ เนาะ
โดย
กลับ ก่อนเอาไปหาบ่จ้อยอยู่บ้านนอกพุ่นแล้ววันนี้
ไปไปไป ไปไป
เขาเคยก็ต้องจ่ายคือ เอาไปหาบ่จ้อยอยู่ อยู่บ้านสกี้พุ่นละ
ฮะ
เพิ่นทาอยู่พุ่น สาวไทยกับ น้องใจมาเก็บนี่ก็ เด้ได้หลายแล้ว เขาก็สิกลับอ้อเนาะแล้วก็สาวไทยก็สิขอจบคลิปเลยพอได้เบิ่งคลิปสาวไทยก็กดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้ก็สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อสบายดี
บ๊ายบาย
สบายดี สบายดีบ๊ายบาย
<laughs> ไป กินอ้อยเล็กน้อยก็สิออกไปเลยบัดนี้
รู้อ่ะ